สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเปียกปูนใบเตยกันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีแป้งข้าวเจ้าค่ะหนึ่งร้อยกรัม แป้งเท้าห้าสิบกรัม น้ำตาลทรายแปดสิบกรัม น้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยกรัม กะทิสามสิบมิลลิลิตร น้ำใบเตยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็น้ำปูนใสหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ ผสมแป้งทั้งสองชนิดเข้าด้วยกัน แล้วก็นวดกับกะทิ แล้วก็น้ำใบเตยค่ะ ยายใช้น้ำใบเตยแช่แข็งเขาก็เลยตกตะกอนนิดนึงค่ะ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ไม่มีปัญหาเลยเนาะ นวดไปสักพักแล้วก็ใส่น้ำตาลทั้งสองชนิดลงไปค่ะ นวดไปบี้บี้ไปให้น้ำตาลปี๊บละลายดีเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไปค่ะ นำไปกรองในกระชอนตาถี่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเศษน้ำตาลปี๊บยังมีหลงเหลืออยู่ค่ะ ก็จะใช้มือบี้ๆลงไปเนาะ เสร็จแล้วก็นำไปกวนไฟกลางค่ะ เราจะใช้เวลากวนครึ่งชั่วโมงด้วยกันค่ะ ตอนแรกสีเขียวของใบเตยจะยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่ค่ะ กวนไปเรื่อยๆไม่หยุดนะคะ แรกๆอาจจะกวนเร็วหน่อยแต่พอเขาเริ่มหนืดแล้วก็กวนช้าลงได้ค่ะ เขียวแล้วจ้า หอมมากเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เทใส่ลงในถาดเลยค่ะ เกลี่ยให้เรียบแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วค่ะ ยายจะใช้มะพร้าวโรยหน้าค่ะ มะพร้าวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวแช่แข็งนะคะ ยายขูดแล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ โรยเกลือลงบนมะพร้าวนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ หั่นชิ้นตามต้องการเลยค่ะ จะเห็นได้ว่าขนมของยายไม่เรียบนะคะ ยายปาดไม่ได้เรียบเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราคลุกมะพร้าวไปก็มองไม่เห็นละจ้า วันนี้ยายจะหั่นเป็นสามเหลี่ยมค่ะ โรยด้วยมะพร้าวข้างบนก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ จะโรยบางๆหรือจะคลุกหนาหน่อยก็ได้เลยค่ะ แต่งหน้าด้วยผักกาดแก้วแล้วก็ดอกหอมก็จะทำให้ขนมของเราดูน่ากินไปอีกค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ